หนุ่มโตโน่ ภาคินครับนักร้องนักแสดงที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมมากมายหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็มีข่าวดราม่าเนี่ยควบคู่กันมาเสมอเลยโดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่นะครับหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ที่มีทั้งคำชื่นชมและก็คำวิจารณ์และก็ความคิดเห็นก็ถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมากลับดีเกินคาดเพราะมีเงินบริจาคหลั่งไหลเข้ามาถึง 63 ล้านบาทเลยทีเดียวแต่ดูเหมือนว่านักร้องหนุ่มจะไม่สนกับคำพูดของคนด้านลบของคนอื่นสักเท่าไหร่นักนะครับล่าสุดทางด้านของหนุ่มโตโน่ครับได้มีโอกาสมาออกรายการสัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับก็เผยถึงความในใจว่าเอาจริงๆแล้วนะครับผมฟังคำคนผมแคร์ผมรักด้วยนะผมไม่อยากให้คนเนี่ยไม่เข้าใจผมหรือว่ามาว่าผมหรอกแต่พอคิดว่าเราห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปผมอยากจะให้คนฟังเนี่ยเข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมพูดแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผมถามว่าเสียใจไหมผมก็ต้องตอบเลยว่าผมเสียใจนะครับและก็อยากจะให้คุณรักผมนะเพราะผมไม่เคยไม่ชอบคุณเลยคุณจะเข้าใจผมผิดไปต่างๆนานาหรือจะตัดสินผมจากเรื่องอะไรก็ตามแต่ผมไม่เคยตัดสินคุณเลยผมอยากจะให้คุณมีความสุขจากผลงานของผมแต่ผมก็พยายามแล้วนะแต่ถ้าเขาไม่รับเขาตัดสินผมแล้วมันก็เกินหน้าที่ของเราแล้วผมทำได้แค่ย้อนกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ทำว่ามันส่งผลกระทบไม่ดีกับใครบ้างไหมถ้ามันส่งผลกระทบไม่ดีกับใครผมก็จะไม่ทำแต่ถ้าไม่ใช่แล้วดันมีคนไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้ละครับ
ตอนที่พี่โขมโทรมาแล้วก็ถาม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ